สวัสดีค่ะ เม็ดเยอะจัดนักแสดงลิซ่ากำลังจะมาพ่อบาบิ้น CEO Bvlgari ขอบคุณสุดหัวใจทวิตเป็นภาษาไทยให้ลิซ่า คลิปนี้แอดเอาข่าวสุดปังของน้องลิซ่ามาให้ได้ชมกันอีกแล้วจ้า โดยน้องลิซ่านะคะจะร่วมแสดงในซีรีส์สารคดี INSIDE THE DREAM ค่ะ ร่วมกับเซ็นดายา ปรายังกาและดารานางแบบท่านอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสารคดีนี้นะคะจะเปิดเผยถึงเบื้องหลังแบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงอย่าง Bvlgari ที่ไม่เคยมีแบรนด์เครื่องประดับไหนทำมาก่อนนะคะ โดยจะเปิดตัวค่ะที่งาน Toronto International Film Festival นะคะที่ประเทศแคนาดา ในวันพรุ่งนี้ 13 กันยายนเป็นที่แรก โดยทางแบรนด์ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วฉายผ่านบน Prime Video ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างในสารคดีออกมา เรียกได้ว่าน่าติดตามดูที่สุดเลยค่ะ 13 กันยายนนี้เราจะได้เห็นเบื้องหลังความฝันของ Bvlgari แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันที่ 12 กันยายนคุณพ่อบาบิ้น CEO Bvlgari ค่ะก็ได้อัพ IG บอกขอบคุณสุดหัวใจจากคุณพ่อบาบิ้นถึงลิซ่าลูกรัก โพสต์ขอบคุณลิซ่า 3 ภาษาทั้งอังกฤษไทยและเกาหลีว่า ขอบคุณสุดหัวใจที่น้องลิซ่ารัก Bvlgari และสำหรับการแสดงในภาพยนตร์สารคดีที่จะฉายพรุ่งนี้อีกด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าที่สุดแห่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะเนี่ย โพสต์ลงท้ายภาษาไทยให้ลิซ่าขนาดนี้ ถ้าพูดถึงลูกรักแบรนด์ตัวจริงคือนึกแต่ลิซ่าก่อนใครเลย แบรนด์รักแบรนด์หลงสุดส่อง IG พ่อบาบิ้นนึกว่าเป็น IG สำรองของลิซ่านะคะ ใดๆก็ตามค่ะเห็นดาราเกาหลีนะคะ ไปร่วมงาน Toronto Film Festival กันหลายคนเลยนะคะ และโรเซ่ก็เพิ่งบินฝรั่งเศสวันนี้ก็ได้แต่หวังว่าจะได้เห็นน้องไปเปิดตัวด้วยไหมนะคะ ใดๆก็ตามค่ะ คืนนี้ 4 ทุ่มเราไม่ต้องหวังค่ะ มาเตรียมตัวรอโปสเตอร์น้องลิซ่าแอบตื่นเต้นอยู่นะคะ ว่าน้องจะมาลุคไหนชุดอะไรลุ้นๆเตรียมหวีดรัวๆค่ะ และนี่ค่ะก็คือโปรเจกต์น้องลิซ่ากับทาง Bvlgari ที่แอดเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ